นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนนะครับ วันนี้อังคาร สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมสุทธิวัฒน์ หงส์ภูริพัฒน์ และคุณวรรณสิริสิริวัลครับ ขออภัย คุณธัญมัย อนันตกรณีวัฒน์นะครับ แหม หลงรายการไปขออภัย
นึกว่าเล่นมุกนะคะ
นะฮะ
อันนั้นต้องข่าวค่ำ วันนี้เช้าแล้วนะ
นะ อันนี้เช้าแล้วนะฮะเช้าวันนี้
อังคารที่ สิบหกกุมภาพันธ์
ต้องมาติดตามข่าวใหญ่ด้วย โดยเฉพาะราคาน้ำมันด้วยเนาะ
ค่ะ ขึ้นอีกแล้วเหรอใช่ไหม
นะครับ ขึ้นไปอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนหนึ่งก็เพราะว่าฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยเจอกับความหนาวเย็นแล้วน้ำมันที่บวกขึ้นต่อจะมีผลต่อตลาดหุ้นยังไงบ้าง
ค่ะ ผลดีแน่นอน
อ่าโดยเฉพาะหุ้นไทยนะ
หุ้นพลังงานวันเราเยอะขนาดนี้นะคะ
นะครับ
โอ้วันนี้ข่าวดีเพียบไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องเราชนะ
ครับ
เอาข่าวดีเรื่องคุณผู้ชมที่ได้รับของที่ระลึกจากรายการก่อนดีกว่านะคะ
ครับ
รายชื่อเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เห็นเลยค่ะ ยี่สิบ ท่านนะคะ ตามนี้เลย ท่านไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ เตรียมรับของที่ระลึกที่บ้านได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีของที่ระลึกเป็นหูฟังบลูทูธและก็เป็นลำโพงนะคะ
อืม
จากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยนะคะ ส่งไปให้ถึงบ้านเลยจากที่ได้ร่วมตอบแบบสอบถามกันมาค่ะ
ครับแสดงความยินดีด้วยนะครับทีนี้เมื่อวานนี้ประเด็นใหญ่โดยเฉพาะเรื่องเราชนะเองเนี่ยนะฮะภาพที่เราเห็นแบบเบียดเสียดแน่นกันวันนี้หวังว่าคงจะไม่ได้เห็นอีกนะครับส่วนหนึ่งก็ทางกระทรวงการคลังเองเขาขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึง
ค่ะ ค่ะ อืม
ห้า มีนาคมแล้วนะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือสำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็คนที่เป็นผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ด้วยตัวเองเมื่อวานนี้มติครม.ออกมาที่สำคัญก็คือให้สามารถมอบอำนาจได้นะ
ค่ะ โอ้ดีเลยก็ให้ลูกหลานมาแทน
เดิมที
เอาสำเนาบัตรประชาชนเซ็นอะไรมาเรียบร้อยนะคะ
ใช่ เดิมทีตอนแรกที่ประกาศออกมาไม่ไม่สามารถมอบอำนาจได้
อืม อ๋อ อ่ะเปลี่ยนใหม่
สุดท้ายมาทางมติครม.เคาะออกมาขอให้มีการมอบอำนาจได้นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ใช้ให้คนที่ไม่สามารถที่จะสะดวกเดินทางไปที่สาขาของธนาคารหรือว่าหน่วยบริการพิเศษเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงนะครับ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งเมื่อวานนี้ครม.มีไฟเขียวมาตรการที่เป็นมสามสามเรารักกันเนี่ยนะครับเยียวยาผู้ประกันตน
ค่ะ
สี่พัน บาทนะครับจะต้องลงทะเบียนนะคุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ อีก ห้า วันนับจากนี้นี่เองนะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสาม เรารักกัน ดอท คอม นะครับ ยี่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไปจนถึง เจ็ด มีนาคมนะฮะ แล้วก็อีกประเด็นใหญ่เมื่อวานนี้ โอ้โห เมื่อวานนี้ข่าวใหญ่เยอะนะ บ้านเราวัคซีนต้านโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับ จากซิโนแวคเนี่ยล็อตแรกจะมาถึงไทย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ แล้วฉีดเข็มแรก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคุณผู้ชม นี่เป็นปัจจัยบวกในบ้านเราเพิ่มเติมที่รายงานคุณผู้ชมวันนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ และข้อมูลที่น่าสนใจวันนี้นะคะ รายการเราจะพูดถึงทั้งผลกระทบของ จี ดี พี เนาะทั้งมาตรการหนี้นะคะ และช่วงฟื้นวิกฤตเศรษฐกิจไทยค่ะ คุยกับ MINT Minor International นะคะ ที่เรียกว่าผลกระทบโดนเต็มๆค่ะ มีทั้งธุรกิจโรงแรม ทั้งธุรกิจร้านอาหาร
ครับ
แต่ปรับตัวในช่วงโควิด สิบเก้า ยังไงบ้าง เดี๋ยวได้คุยกันในเบรกที่สองนะคะส่วนตัวเลขของตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐ จริงๆ ทั้งทองคำทั้งน้ำมัน ตลาดหุ้นสหรัฐปิดเมื่อคืนนี้นะคะ วันจันทร์เนื่องในวันประธานาธิบดีสหรัฐ แต่เดี๋ยวจะกลับมาทำการซื้อขายคืนนี้แหละค่ะ เลยอัปเดตตัวเลขดาวโจนส์ฟิวเจอร์ให้ดูก่อนละกันบวกไปมากกว่า
ครับ
สองร้อย จุดเลยนะคะ เพราะว่า ทางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐค่ะ เปิดเผยข้อมูลมาว่าจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อดำเนินการตรวจสอบเหตุการณ์จลาจลที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาเมื่อ
อืม
หก มกราคมที่ผ่านมาแล้วจะเป็นคณะกรรมการเฉพาะกิจที่คล้ายๆกับการตรวจสอบเหตุการณ์เครื่องบินชนตอนนายวันวันเลย
ครับ อ่า
อย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่
ก็เรียกว่าคืนความมั่นใจให้กับประชาชนสหรัฐมากขึ้นค่ะ
นะฮะ ครับส่วนตลาดที่ยังเปิดอยู่นะครับไปดูตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างนะครับยุโรปเองคุณผู้ชมดัชนีปิดบวกในรอบหนึ่งปีเลยนะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ นะฮะบวกขึ้นไปเนี่ย แปดสิบสองจุดห้าแปด ด้วยกันนะครับก็บวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ของเยอรมนีก็เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเก้าจุดห้าเก้า บวกขึ้นมานิดหน่อย ศูนย์จุดสี่สอง แต่ว่าฟุตซี่ร้อยบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับบวกมา หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสามสอง จุดบวกขึ้นมาได้ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ตลาดหุ้นยุโรปที่ปิดบวกเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นระดับที่สูงสุดในรอบเกือบหนึ่งปีนะครับแรงหนุนจากเศรษฐกิจโลกที่ปรับตัวฟื้นตัวและก็หุ้นที่ดันฝั่งของยุโรปเองให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือกลุ่มเหมืองแร่ครับ
อืม ค่ะ
ปรับตัวขึ้นจากทองแดงที่ทะยานขึ้นสูงสุดในรอบกว่าแปดปีแล้วก็หุ้นกลุ่มธนาคารแล้วก็พลังงานก็ปรับตัวขึ้นด้วยนะครับ
อืม
ราคาโลหะแล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากมีแนวโน้มเรื่องของอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะครับแต่ก็ยังเป็นการซื้อขายที่เบาบางนะฮะคุณผู้ชมสำหรับตลาดหุ้นยุโรปเองเพราะว่าตลาดหุ้นอื่นเนี่ยปิดนะครับอย่างจีนฮ่องกงปิดตรุษจีนใช่ไหมแล้วก็สหรัฐเนี่ยก็ปิดทำการเนื่องในวันหยุดประจำชาตินั่นเองครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็เลยจะไม่มีราคาน้ำมันดิบของ ดับเบิลยู ที ไอ นะคะ แต่มีของ Brent ค่ะ Brent ทะเลเหนือปิดไป หกสิบสามเหรียญสามสิบ เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ หรือว่าบวกมา แปดสิบเจ็ด เซนต์ดูไบนะคะ ที่ตลาดสิงคโปร์ก็เปิดราคาบวกมา หนึ่งเหรียญเก้าสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ แนวโน้มราคาในไทยก็คงจะขยับตามขึ้นอีก ใครขับรถก็ บริหารจัดการน้ำมันในถังดีๆนะคะ ราคาน้ำมันดิบที่ปรับเพิ่มขึ้นเป็นเพราะว่ามีความคาดหวังต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะ และคาดว่าราคาน้ำมันสหรัฐที่จะเปิดซื้อขายในคืนนี้ก็จะปรับขึ้นตาม เพราะมีเรื่องสภาพอากาศนะคะสำนักงานบริการสภาพอากาศแห่งชาติของสหรัฐเผยว่าตอนนี้ที่นู่นกำลังเผชิญกับความหนาวเย็นผิดปกติเลยค่ะจากความกดอากาศสูงจากขั้วโลกที่เขาเรียกว่า Arctic Outbreak เคลื่อนตัวเข้ามาทางตอนใต้ของสหรัฐ ตอนนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนอนุมัติคำขอประกาศภาวะฉุกเฉินในรัฐเท็กซัส ซึ่งหนาวเย็นที่สุดในรอบกว่า สามสิบ ปี เห็นขาวๆแบบนี้นะคะ
อืม
ติดลบ สิบแปด องศาเซลเซียสในบางพื้นที่ค่ะ
ใช่นะครับก็ผลกระทบเนี่ยมันลามไปถึงฟากของกำลังการผลิตไฟฟ้าพลังงานทดแทนก็หยุดชะงักนะ
ค่ะ
กำลังการผลิตน้ำมันดิบในพื้นที่ของสหรัฐเองก็ลดลงนะครับแล้วก็โรงกลั่นบางแห่งต้องหยุดผลิตเพราะว่าหนาวเย็นผิดปกติด้วยแน่นอนน่าจะดันราคาน้ำมันเนี่ยนะครับส่วนผลกระทบด้านราคาน้ำมันต่อผลกระทบหุ้นโรงกลั่นเมื่อวานนี้นะครับอย่างบมจ.ไทยออยล์เองก็แจ้งผลการดำเนินงานปี
อืม ค่ะ
หกสาม ขาดทุนสุทธิ สามพันสามร้อยเอ็ด ล้านด้วยกันนะครับสาเหตุหลักๆก็ผลกระทบจากโควิด
อืม
สิบเก้า นี่แหละนะฮะแล้วก็ขาดทุนจากสต็อกน้ำมันด้วย เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทด้วยกันนะครับ
ค่ะไปต่อกันที่ค่าเงินบาทกันนะคะ วันนี้เปิดตลาดมาทรงตัวค่ะ ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ นับว่าแข็งค่าต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับ
ตลาดการเงินเปิดรับความเสี่ยงนะคะ
อืม
แต่ประเด็นการเมืองยังกดดันค่ะ เมื่อวานนี้สภาพัฒน์ก็ให้กรอบเงินบาทตลอดทั้งปี หกสี่ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สามสิบ บาทห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ครับส่วนทองคำในประเทศนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนะครับทองคำเนี่ยก็มีการปรับตัวเนี่ยนะครับไม่ก็คือไม่มีเคลื่อนไหวไม่มากเท่าไหร่นะฮะถ้าเทียบกับหลายวันที่ผ่านมาก็ขึ้นมาได้ห้าสิบบาทต่อบาททองคำเนี่ยนะครับทีนี้มาดูปัจจัยบวกปัจจัยลบกันบ้างนะครับปัจจัยบวกโดยเฉพาะดาวโจนส์ฟิวเจอร์ที่บวกเพิ่มไปกว่าสองร้อยจุดด้วยกันนะอันนี้ฟิวเจอร์นะนะฮะส่วนยุโรปเองก็ทำ
เพิ่มนิดนึง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
new high แล้วไหนจะราคาน้ำมันที่พุ่งต่อเนื่องนี่น่าจะเป็นบวกหนักๆให้กับบ้านเราได้หรือไม่เดี๋ยววันนี้ต้องจับตานะครับส่วนปัจจัยลบนี่ครับคุณผู้ชมวันนี้เริ่มแล้วนะฮะอภิปรายไม่ไว้วางใจเดี๋ยวจะลงมติวันที่ยี่สิบนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่สภาพัฒน์เองก็คาดการณ์นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจะหดตัวเหลือ สามจุดสอง ล้านก็
โอ้
น่าจะเป็นกระทบหนักกับฟากของภาคการท่องเที่ยวของบ้านเรา
ค่ะแต่หุ้นไทยเมื่อวานก็ไปได้นะมีเดลต้ามาดันอีกแล้วนะคะ
ครับ
ดูสรุปหุ้นไทยเมื่อวานนี้
โออาร์ด้วย นะฮะ
โอ อาร์ นี่ถ้าใครถือ สอง วัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะโอ้โหแจกอั่งเปากันข้ามสัปดาห์มาถึงสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับ
หุ้นไทยเมื่อวานคือปิด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดสอง จุด บวกมาได้ สิบสี่จุดสามเจ็ด จุด มูลค่าการซื้อขายแน่นเหมือนเดิมนะคะ แสนกว่าล้านบาทค่ะ ตัวแรงๆที่ดันตลาดก็คือมีเดลต้าเนาะแล้วก็มี โอ อาร์ แต่ว่าพอ สอง ตัวนี้ซิ่งเกินไปเนี่ยมันมีเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์อยู่ก็จะติด cash balance นะคะ โอ อาร์ ติด cash balance ประมาณสัปดาห์หน้านะคะเดลต้าก็ติดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะก็ทั้งสองตัวนี้หนุนดัชนีหุ้นปรับขึ้นเกือบ สิบสอง จุดมาดูทิศทางวันนี้กันต่อเลยนะคะ วันนี้เราเรียนเชิญจากกสิกรค่ะ คุณสุนทรทองทิพย์นักกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์กสิกรไทยมาคุยกันในรายการค่ะ คุณสุนทรสวัสดีค่ะ
ส สวัสดีครับคุณสุนทรครับ
สวัสดีครับ
ครับภาพรวมของวันนี้จะร้อนแรงเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าครับ เพราะว่าฝั่งของน้ำมันเองก็ดูเหมือนทิศทางยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ
ถูกต้องเลยครับ ผมคิดว่าวันนี้ตลาดจะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยตัวที่นำตลาดขึ้นเนี่ยมีสองตัวคือ โอ อาร์ กับตัว Delta
ค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้มีโฟไหลออกจากสองตัวนั้นมาซื้อตัวของหุ้นตัวอื่นที่ยัง laggard อยู่นะไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
sector ของธนาคารนะครับ
ค่ะ
หรือว่าตัวของพลังงานหรือปิโตรเคมี ผมว่าวันนี้มีมีโมเมนตัมหนุนส่งต่อครับ
อือฮึ
อืมครับ
ค่ะ ค่ะ โมเมนตัมจาก fund flow แล้วคะ เป็นไงคะช่วงนี้
คือต้องบอกว่านักลงทุนต่างชาติปีที่แล้วเนี่ยขายสุทธิหุ้นไทย สองแสนสี่หมื่น ล้านนะครับ
ค่ะ
เดือนมกราคมก็ขายประมาณหมื่นหนึ่งแต่ผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าดูเทรนด์ค่าเงินดอลลาร์นะครับตัวของทิศทางที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะฟื้นตัวจากภาคการส่งออกที่ขยายตัว แล้วก็ภาคการท่องเที่ยวที่จะเริ่มมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวในครึ่งปีหลังเนี่ยผมเชื่อว่า fund flow เนี่ยมีแนวโน้มที่จะไหลเข้ามาใน emerging market รวมถึงประเทศไทยครับ
อืมเห็นมีคนวิเคราะห์ไปถึงขั้นว่าเอ๊ะแบบหุ้นไทยเองเนี่ยอยู่ใน Gold Class ของ The Sustainability Yearbook สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เยอะที่สุดในโลกเนี่ยบริษัท
ค่ะ
ที่จดทะเบียนเนี่ยนะฮะแล้วก็มี เรื่องของค่าเงินไหนจะเรื่องความชัดเจนของวัคซีนนี่ฟันโฟลมันจะน่าจะมีทิศทางไหลเข้าอย่างต่อเนื่องไหมครับทางบล.กสิกรไทยเราประเมินยังไงบ้างครับ
ครับเอ่อผมคิดว่าประเด็นหลักๆเลยในแง่ของตัว fund flow เนี่ยจะมีอยู่สองปัจจัยก็คือเรื่องของพื้นฐานตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนของประเทศไทยที่จะฟื้นตัวค่อนข้างดีนะครับ อันที่สองเนี่ยจะเป็นตัวของเอ่อเอ่อหุ้นไทยส่วนใหญ่ในภาพรวมจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าวัฏจักรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เปรียบในช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัว
ค่ะ
ผมคิดว่าจะมีการ rotation จาก sector ที่เป็น growth นะฮะมา sector ที่เป็นพวกวัฏจักรอย่างประเทศไทย ประเด็นสุดท้ายที่พูดถึง sustainability เนี่ยผมก็ไป track performance นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับในเชิงของระยะยาวแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลกับตัวของการตัดสินใจลงทุนมากเท่าไหร่นะแต่ระยะยาวน่าจะเป็นบวกกับประเทศไทยครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ คุณสุนทรขยายความนิดนึงไอ้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรเศรษฐกิจมาเป็นรอบๆ มันคือตัวไหนกลุ่มไหนแบบไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ก็คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากแนวโน้มเศรษฐกิจขยายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัฏจักรในประเทศอย่างกลุ่มธนาคารนะฮะกลุ่มการเงินนะครับ
ค่ะ
กลุ่มตัวของอสังหาต่างๆ ส่วนวัฏจักรที่กินลิงก์กับเศรษฐกิจโลกก็จะมีพวกพลังงานปิโตรเคมีนะครับเดินเรือ
อ๋อค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะ รวมถึงมีหุ้นแนะนำด้วยไหมคะ
อืม
ถ้ามองเป็นรายตัวเลยค่ะ
ครับเอ่อถ้าให้เลือกนะครับ วันนี้ผมเลือกกลุ่มธนาคารหนึ่งตัวนะครับ ก็คือในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเรามองว่าก็เป็นแบงก์ใหญ่แบงก์หนึ่งที่จะได้ประโยชน์จากตัวของเศรษฐกิจที่จะขยายตัวจะสนับสนุนการเติบโตของสินเชื่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวดอกเบี้ยที่มีแนวโน้ม bottom out และ bond yield ที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยจะเป็นบวกกับตัวทิศทางอัตราตัวส่วนต่างดอกเบี้ยของธนาคารนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมเชียร์ก็จะเป็นตัวของกลุ่มเดินเรือคือ พี เอส แอล นะครับเมื่อวานค่าระวางตัวขึ้นต่อ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นโดยรวมของตัวเดินเรือเนี่ยก็ มีการปรับตัวขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในในต่างประเทศเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโมเมนตัมนี้จะจะเป็นบวกกับตัว พี เอส แอล ครับ
ครับครับเอ๊ะอย่าง พี เอส แอล มีคุณผู้ชมบอกว่ามันก็บวกขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งอยู่ใช่ไหมฮะอย่างเมื่อวานนี้ก็บวกขึ้นมาได้วันนี้น่าจะไปต่อไหมฮะ
อ่า
ผมคิดว่าวันนี้น่าจะผ่าน แปดจุดห้า ครับคือเราให้ราคาเป้าหมายตัว พี เอส แอล ที่ เก้าบาทยี่สิบห้า นะครับผมยังยังลืมบอกไปว่าทางไบเดนที่เขาจะมีมาตรการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยอันนี้จะเป็นบวกโดยตรงกับการบริโภคสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่ง พี เอส แอล หรือว่าเรือเทกองเนี่ยจะมีส่วนในการขนส่งสินค้าเหล่านี้ครับ
ค่ะค่ะมาถึงความเสี่ยงที่หรือเป็นปัจจัยที่ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ
อืมครับครับ
สภาจะเริ่มอภิปรายไม่ไว้วางใจสิบรัฐมนตรีวันนี้ค่ะ แล้วก็ลงมติไม่ไว้วางใจ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ส่วนนี้จะมีผลต่อตลาดยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อผมคิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ก็เอ่อเป็นปกติของวิถีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับผมคิดว่าเอ่อทางรัฐมนตรีในภาพรวมน่าน่าจะสอบผ่านนะครับคือถ้าเราดูในแง่ของเสียงเนี่ยรัฐบาลผสมตอนนี้มีเสียงอยู่สองร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับก็มากกว่าฝ่ายค้านที่มีเสียงรวมกันสองร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในในภาพรวมเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยน่าจะสามารถที่จะผ่านการอภิปรายรอบนี้ไปได้ฮะเดี๋ยวคงต้องตามข่าวดูต่อครับ
ครับครับทีนี้กรอบดัชนีเราประเมินว่าวันนี้แนวรับแนวต้านกรอบของดัชนีวันนี้เราประเมินยังไงครับ
ค่ะ
ครับเอ่อถ้าดูในภาพรวมนะกสิกรวางเป้าหมายของ เซ็ต Index ปีนี้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดนะครับในระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด
ค่ะ
นะครับวันนี้ผมว่าตลาดน่าจะปรับตัวขึ้นเอ่อไป test บริเวณสัก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็แนวต้านถัดไปคือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
อืม
ครับเอาละครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ คุณสุนทรค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุนทรครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหุ้นแนะนำวันนี้สองตัวที่ทางบล.กสิกรโดยคุณสุนทรให้ไว้นะครับ เอส ซี บี รวมทั้ง พี เอส แอล นะฮะ พี เอส แอล เนี่ยณเมื่อวานนี้บวกขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่แปดจุดห้าห้า
อือหือก็แรงเลยนะคะค่ะ
นะฮะแต่ว่าราคาเป้าหมายเขาอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า บาทด้วยกันนะฮะยังไงก็ลองศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลงทุนนะครับ
ค่ะ ขอกลับมาพูดถึงข้อมูลของหุ้น โอ อาร์ นิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมน่าจะถือกันหลายท่านค่ะ
ครับ
อาจจะต้องระวังช่วงนี้คือยิ่งราคาหุ้นปรับสูงขึ้นเท่าไหร่ก็มีความเสี่ยงที่น้ำหนักการเข้าไปอยู่ในดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เซ็ตร้อยอาจจะลดลงนะคะหากท้ายสุดแล้วตลาดหลักทรัพย์ปรับวิธีการด้วยการเอา
อืม
free float มาคำนวณเพิ่มนะคะ แล้วก็จากการคำนวณล่าสุดเนี่ย โอ อาร์ เข้าข่าย turnover list ที่จะต้องซื้อด้วยบัญชีเงินสด ก็แปลว่าจะต้องใส่เงินสดเข้าไปในพอร์ตก่อนถึงจะซื้อได้ ไปยืมเงินจากโบรกอะไรมาซื้อไม่ได้นะคะ ก็คือติด cash balance นั่นเอง แต่ยังไม่ติด จะติดก็คือน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะคะ
อ่า
โดยจะต้องพิจารณาอีกครั้งณราคาปิดของวันที่
ครับ
สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ หากราคาอยู่สูงกว่า ยี่สิบเจ็ด บาท ก็จะทำให้หุ้นตัวนี้ติดเกณฑ์โดยทันที ราคาเมื่อวานก็สามสิบสี่
อืม
สามสิบห้า บาทเข้าไปแล้ว ก็เลยมาไกล
ครับ
เดี๋ยวดูว่าจะจะลงหรือเปล่าค่ะ สองสาม วันนี้ค่ะ
ครับก็ยืนยันว่ายังไม่ติดแต่ว่าเข้าข่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูวันที่สิบแปด
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ดูราคาปิดนะวันนั้นอีกทีหนึ่ง
นะถ้าเหนือยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ
นะฮะเอาละครับมาดูกันที่เรื่องของ ภาคการท่องเที่ยวต้องยอมรับว่าตอนนี้หลายส่วนเนี่ยภาคการท่องเที่ยวเนี่ยกระทบหนักจริงๆนะครับคุณผู้ชมพอกระทบหนักแล้วเมื่อวานนี้ทางครม.เนี่ยก็มีการเห็นชอบมาตรการขยายเวลาชำระหนี้ออกไปนะครับสิบสองเดือนเดิมทีเนี่ยหกเดือนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับกู้เงินฉุกเฉินแบงก์ธกสแล้วก็ออมสินนะครับและอันนี้เนี่ยก็ช่วยผู้มีอาชีพอิสระเกษตรกรรายย่อยนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยคงที่เนี่ยไม่เกินร้อยละ
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือนนะครับโดยขยายระยะเวลาปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยออกไปไม่เกิน สิบสอง เดือนจากเดิม หก เดือนด้วยกันนะครับแล้วก็ขยายระยะเวลากู้ออกไปอีกไม่เกิน สาม ปีจากเดิม สอง ปี หก เดือนนะครับทั้งนี้สามารถที่จะไปรับคำขอสินเชื่อได้จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนอกจากนี้ยังมีการจัดสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับ เอส เอ็ม อี ที่มีเงินนะฮะอุ้มภาคการท่องเที่ยวอีกวงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาทด้วยกันออมสินสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับโดยใช้ที่ดินว่างเปล่าหรือว่าที่ดินและ ในส่วนของสิ่งปลูกสร้างที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินนะครับเป็นหลักประกันและไม่ต้องผ่านการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรด้วยนะครับวงเงินสินเชื่อต่อรายนะฮะไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินที่ดินของทางราชการสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทระยะเวลากู้ สาม ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อปีในปีแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นในปีที่สองเนี่ยจะ ศูนย์จุดเก้าเก้า เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับแล้วในปีที่สามเนี่ยจะขยับขึ้นไปเป็นร้อยละ ห้าจุดเก้าเก้า นะครับ
ค่ะ
รับคำขอสินเชื่อจนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นั่นเองนะฮะ
อ่าเอสเอ็ม อี มีที่มีเงินตามชื่อเลยถ้ามีที่ก็เอาไปเอาไปวางได้เอาไปตึงนะคะได้เงินกลับมา
อ่า ครับ
ส่วนมหกรรมไกลเกลี่ยหนี้ออนไลน์สำหรับบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันเริ่มมาตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ย้ำอีกครั้งนะคะว่าแบงก์ชาติเขาอยากช่วยจริงๆค่ะตอนนี้มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า สองหมื่น รายแล้วคิดเป็นจำนวนกว่า สี่หมื่น บัญชีนะคะทุกท่านไปลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสองหนึ่งสาม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าเป็น ไลน์ แอดของแบงก์ชาติก็คือ แอท แบงก์ ออฟ ไทยแลนด์ นะคะ โทรไปสายด่วนก็ได้ หนึ่งสองหนึ่งสาม ค่ะ ก็มีความเห็นจากอาจารย์พิเศษภาควิชาการเงินจาก ซี เอ็ม เอ็ม ยู นะคะ ดรอริชัยรักธรรมมองว่าการเจรจาหนี้กับสถาบันการเงินเนี่ยแนะนำว่าต้องจ่ายเงินต้นให้ได้มากที่สุดและหาทางลดดอกเบี้ยในภาวะเช่นนี้ก็อยากให้ธนาคารพาณิชย์ของไทยช่วยลูกค้าให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้ค่ะเห็นว่าดอกเบี้ยเงินกู้ของไทยนั้นสูงเกินไปคือที่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ควรจะลดลงมาซึ่งสำหรับดอกเบี้ยเงินกู้ของสหรัฐตอนนี้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ครับแล้วมีข่าวใหญ่ในฝ้าของธุรกิจโรงแรมนะครับทาง เอ ดับเบิลยู ซี หรือว่า Asset World Corp จำกัดมหาชนแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าคณะกรรมการเห็นชอบซื้อโรงแรม Sigma Resort จอมเทียนพัทยานะครับวงเงิน ห้าร้อย ล้านพร้อมกับใช้งบในการปรับปรุงโครงการเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้าน รวมงบลงทุน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านนะครับซึ่ง เอ ดับเบิลยู ซี ก็เป็นธุรกิจในเครือของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีนะครับปีที่แล้วผู้บริหาร
ค่ะ
เอ ดับเบิลยู ซี ออกมาระบุว่าได้รับการติดต่อให้เสนอ ข้อเสนอเรื่องการขายโรงแรมเนี่ยนะฮะกว่าร้อยแห่งมายังเอ
อืม
ดับเบิลยู ซี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลยจัดตั้งกองทุนเข้ามาซื้อโรงแรมเหล่านี้นะครับเมื่อวานนี้
อือฮึ
เอ ดับเบิลยู ซี ก็แจ้งต่อด้วยนะฮะว่าจะเสนอที่ประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับของบริษัทเร็วๆนี้เพื่ออนุมัติในการเข้าลงทุนการเข้าซื้อหุ้นสามัญใน ที ซี ซี เวิ้งนาครเกษมนะครับจากผู้ถือหุ้นเดิมซึ่งเป็นบุคคลที่เกี่ยวโยงกับบริษัทเนี่ยมูลค่า
ค่ะ
หลายล้านเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงต้องรอติดตามประเด็นนี้ต่อนะครับหลักแปดพัน
อือ ค่ะ อืมก็
ล้านเนี่ยรวมแล้วก็ต้องใช้เงินพัฒนาโครงการอีกหลัก แปดพัน ล้านก็รวมเป็น หนึ่งหมื่นหกพันกว่าล้าน
โอ้โหค่ะ
นะฮะก็เป็น
เวิ้งนครเกษมก็
Mixed Use พื้นที่ retail โรงแรมเนี่ยนะครับ
ตรงนั้นก็แถวย่านเยาวราชใกล้ๆนะคะร้างมานานอ่ะก็เป็น เอ ดับเบิลยู ซี นะคะเดี๋ยวดูว่าได้ดีลนี้หรือเปล่าก่อนหน้านี้เจ้าสัวธนินก็ซื้อกิจการเทสโก้โลตัสทั้งในไทยและมาเลเซียนะคะ สามแสนกว่าล้านบาทตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วเมื่อวาน rebrand นะคะน่าจะได้เห็นภาพกันนะคะเป็นโลตัสที่ไม่มีคำว่าเทสโก้แล้วนะแล้วก็เปลี่ยนสีใหม่ให้เป็นสีพาสเทลเลยสีสันสดใสนะคะ
เติม apostrophe s เข้าไป
ข้างหลังนะคะ
นะฮะปิดฉาก Tesco Lotus ไปแล้ว
งั้นเราต้องเรียกโลตัสเฉยๆแล้วนะคะเขาจะรุกธุรกิจทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง
อ่า
retail ยักษ์ใหญ่นะคะเข้ามาสู้กันต่อค่ะ
ครับไปดูศัพท์ลงทุนกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เสนอคำว่า XM หรือว่า excluding meetings นะครับเป็นเครื่องหมายที่แสดงว่าผู้ซื้อจะไม่มีสิทธิ์เข้าประชุมผู้ถือหุ้นนั่นเองครับ
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะคะคุยกับ Minor International กันค่ะธุรกิจตอนนี้ปรับมือรับโควิดยังไงเดี๋ยวคุยกันค่ะ เมื่อวานนี้ที่สภาพัฒน์แถลงนะคะว่าตัวเลข จี ดี พี ทั้งปี หกสาม ของเราติดลบไป หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่ำที่สุดในรอบ
ครับ
ยี่สิบสอง ปีค่ะก็คือตั้งแต่สมัยวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมที่แสดงความเป็นห่วงภาคการท่องเที่ยวนะคะว่าในไตรมาส
อืม
สี่ ปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวถึงจะกลับมาแต่ก็จะทำให้ทั้งปีนักท่องเที่ยวต่างชาติของไทยเนี่ยมีเพียง สามล้านสองแสนคนลดลงจากประมาณเดิมที่คาดว่าจะกลับมา ห้า ล้านคนแล้วรายได้ท่องเที่ยวจะเหลือ สามแสนสองหมื่น กว่าล้านบาทนะคะลดลงจากปี หกสาม ปี หกสอง ปี หกสอง ตอนนั้นเรา นักท่องเที่ยวเกือบแตะ สี่สิบ ล้านคนน่ะแล้วก็มาลดฮวบเหลือแค่
อืม
สาม ล้านคนในปีนี้นะคะซึ่งเลขาธิการสภาพัฒน์มองว่าการเตรียมความพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจะต้องเตรียมกระจายวัคซีนต้านไวรัสให้กับกลุ่มผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มพื้นที่เป้าหมายนะคะอย่างเช่นภูเก็ตเป็นต้นเพื่อให้สถานการณ์ภาคบริการดีขึ้นค่ะ
ครับดังนั้นในช่วงฝ่าวิกฤตฟื้นเศรษฐกิจไทยนะครับวันนี้เราได้เชิญทางประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาเชิงกลยุทธ์คุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์จากทางบมจ. Minor International มาคุยกับเรานะครับมาคุยกันถึงผลกระทบโควิด สิบเก้า ทั้งปี หกสี่ นี้ประเมินอย่างไรแล้วก็ปี
ค่ะ
หกสาม ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะครับกระทบกับธุรกิจโรงแรมอาหาร
อืม
แล้วก็กระทบกับในส่วนของมิ้นท์มากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้เรามาคุยกันเลยนะครับสวัสดีครับคุณชัยพัฒน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถามด้วยความเป็นห่วงก่อนเนาะะธุรกิจของเราในปี หกสี่ นี้มีอะไรที่ยังดำเนินการอยู่อะไรที่หยุดไปแล้วก็มีแผนยังไงต่อคะ
ครับ
จริงๆแล้วทุกธุรกิจของเราก็เปิดดำเนินการแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีล็อกดาวน์ตอนช่วง มีนาเมษาเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทยอยเปิดทำการกิจการของเราไม่ว่าเป็นโรงแรมร้านอาหารแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเราก็เปิดมาเป็นลำดับนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าปลายปีที่แล้วมันมี second wave ของโควิดเนี่ยอยู่บ้างตามที่ต่างๆโดยเฉพาะที่ยุโรปอย่างเงี้ยหรือว่าที่ที่นี่หรือว่าที่อื่นก็ตามอ่ะเราก็มีการปิดโรงแรมบ้างบางส่วนนะครับณ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็ยัง เปิดอยู่ประมาณสัก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของโรงแรมทั้งหมดของเราทั่วโลกนะครับเรามีอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าโรงแรมทั่วโลกนะครับ
ค่ะค่ะ โอ้โหกี่ประเทศนะคะ มากกว่า ยี่สิบ ประเทศใช่ไหมคะ
โอ้โหมาก จริงๆธุรกิจโรงแรมเราอยู่อยู่มากกว่าห้าสิบกว่าประเทศนะครับแต่
อ๋อ
อืม
ว่าถ้าธุรกิจของเราที่รวมทั้งโรงแรมร้านอาหารแล้วทุกอย่างเลยเนี่ยเราทำธุรกิจอยู่ประมาณกว่าหกสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ครับครับ แล้วฟากของธุรกิจอาหารในบ้านเรากระทบยังไงบ้างครับ
คือภาคธุรกิจอาหารเนี่ยตอนที่ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยพวกที่เป็นร้านที่เราต้องเข้าไปนั่งรับประทานหรือ dine in เนี่ยเราก็ปิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตามที่ทางการบอกไว้แต่ว่าเราทำเรื่อง delivery หรือการส่งอาหารเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ growth อัตราการเจริญเติบโตของ delivery เนี่ยในช่วงล็อกดาวน์แล้วก็หลังจากล็อกดาวน์จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็มีการอัตราการเจริญเติบโตที่ที่ดีนะครับก็มาช่วยลดทอนผลกระทบทางลบที่เกิดขึ้นกับธุรกิจอื่นของเรานะครับ
ค่ะ อือฮึ
เรียกได้ว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเราเนี่ยได้ทำผลกำไรแล้วตั้งแต่ไตรมาส ที่แล้วนะครับไตรมาสไตรมาสสามที่เรารายงานผลประกอบการไปนะไตรมาสสามของปีที่แล้วเราก็มีผลกำไรแล้ว
อืม
ก็ก็ก็ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้ธุรกิจร้านอาหารก็มาช่วย ลดทอนผลกระทบเชิงลบที่เกิดขึ้นกับธุรกิจโรงแรมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วความหวังก็เริ่มมานะคะ พอมีวัคซีนแล้วเห็นทางผู้บริหารของมิ้นท์ค่ะทำหนังสือถึงท่านนายกเสนอหลายแนวทางเลย เรื่องวัคซีนพาสปอร์ต เรื่องการกักตัว อันนี้มองว่าจะทำให้เราฟื้นได้มากขึ้นยังไงบ้างคะ ทบทวนเรื่องข้อเสนอให้ฟังหน่อยก็ได้ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าธุรกิจเราเนี่ยตอนนี้ที่โดนกระทบก็คือธุรกิจโรงแรมแต่ว่า
ค่ะ
พอมีประกาศเรื่องวัคซีนขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมันเป็น game changer อย่างหนึ่งก็คือทำให้ภาพรวมของธุรกิจเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็มีการน่าจะมีการฟื้นตัวที่เกิดขึ้นแน่นอนล่ะในระยะยาวแต่ในระยะสั้นเนี่ยมันก็คงยังมีความไม่แน่นอนต่างๆอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นได้เร็วที่สุดนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการจัด
ค่ะ ค่ะ
จัดสรรวัคซีนแล้วก็การฉีดวัคซีนของคนทั่วโลกนะครับสำหรับข้อเสนอที่เราแนะนำทาง ทางทางการไปนะครับมันก็มีสี่ข้อเสนอใหญ่ๆนะครับเกี่ยวเรื่องวัคซีนก็คือข้อที่หนึ่งเราอยากให้ทางรัฐช่วยพิจารณานับรวมพนักงานในภาคธุรกิจบริการท่องเที่ยวเนี่ยให้อยู่ในกลุ่มแรกๆหรือกลุ่ม ที่กลุ่ม รองๆมาเนี่ยที่จะได้รับฉีดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก่อนนะครับเพราะว่าเราเป็นด่านหน้าในการรับนักท่องเที่ยวแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยทำเงินให้กับเศรษฐกิจของเราค่อนข้างเยอะประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ข้อที่สองเนี่ยเราอยากให้ ท่านช่วยพิจารณาจัดหาตัวเลือกวัคซีนเพิ่มเติมนะครับอย่างเร่งด่วนเราทราบว่าทางการเนี่ยได้ดู วัคซีนบางตัวแล้วเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะไม่ไม่ไม่ทันการ นอกเหนือจากข้อตกลงที่ทางการทำกับ แอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคไปแล้วเนี่ยเราอยากให้ดูข้อมูลของผู้ผลิตวัคซีนรายอื่นๆควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้
ค่ะ
อนุญาตให้ทางภาคเอกชนเนี่ยได้จัดสรรหาวัคซีนที่ถูก approve แล้วเนี่ยมาใช้การเองด้วยเพื่อที่จะทำให้การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นไปได้อย่างทั่วถึงได้รวดเร็วนะครับอันนั้นข้อที่สองส่วนข้อที่สามเนี่ยเราอยากให้อนุญาตให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้โดยไม่มีการกักตัวนะครับแต่ว่าเราตระหนักดีว่ามาตรการการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างเนี่ยคงยังจำเป็นอยู่แต่ว่าเรื่องควอรันทีนที่เกิดขึ้น สิบสี่ วันหรือมากกว่าสิบสี่ วันเนี่ยมันคงทำให้การท่องเที่ยวมาประเทศไทยเนี่ยไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเราก็เลยอยากให้ใครที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมาโดยไม่ต้องควอรันทีน
ครับ
แล้วข้อที่สี่ก็คืออยากให้เตรียมการความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาพร้อมกับหนังสือเดินทางวัคซีนหรือ
อือฮึ ค่ะ
วัคซีนพาสปอร์ตนะครับซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยก็ดำเนินการกันไปบ้างแล้วเราก็อยากให้เราเข้าใจว่าทางการคงดำเนินการแล้วล่ะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะครับเราก็เลยอยากฝากไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับคุณชัยพัฒน์สุดท้ายสั้นๆครับตอนนี้จริงๆในฝ้าของธุรกิจอาหารโดยโรงแรมก็กระทบหมดเนี่ยนะฮะเราเองในฐานะเจ้าใหญ่อยู่ในบริษัทหลักทรัพย์เองในวิกฤตมันมีโอกาสยังไงบ้างให้เจ้าเล็กๆเขาเอาแนวทางไปดำเนินการปรับตัวครับ
ครับจริงๆแล้วตอนที่เกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยทางเราเนี่ยโอ้โหทำการ
ครับ
หลายๆอย่างเลยเพื่อที่จะกอบกู้ ไม่ว่าจะการไม่ว่าจะเป็นการที่จะลดลดเรื่อง cash burn หรือว่ากระแสเงินสดไหลออกอย่างเงี้ยหรือว่าการปกป้อง
ครับ ครับ
profitability หรือการทำกำไรของเราเราทำการลดต้นทุนในหลายๆด้านในทุกๆด้านเลยแล้วเราการเราทำการงดชะลองบลงทุนในโครงการที่เราเคยคิดว่าจะ
ครับ
ดำเนินการลงทุนแล้วเราก็งดไว้ชะลอไว้ส่วนต้นทุนทั้งหลายที่ที่เราลดไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องค่าเช่าเรื่อง operating cost ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ทำให้ให้องค์กรเราเนี่ย lean แล้วก็มี efficient มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งหลังจากโควิดแล้วเนี่ย การลดต้นทุนเหล่านี้มันก็คงจะอยู่กับเราด้วยนะครับทำให้เรามี
ค่ะ
ครับ
ประสิทธิภาพมากขึ้นในการ จัดการเรื่องต้นทุนเหล่านี้ทำให้มีการทำกำไรที่ดีขึ้นนะครับเราคิดว่า
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณชัยพัฒน์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อ
ทำตัวให้เบานั่นเองนะคะ
เออ นะฮะไปดูเรื่องดีๆโดยเฉพาะนอกจากเบาแล้วเรายังต้องติดอาวุธความรู้ด้วยนะครับตลาดหลักทรัพย์ชวนรับชมห้องเรียนนักลงทุนไลฟ์ปี
ค่ะ
หกสี่ นะครับกับสัมมนามือใหม่เข้าใจใช้เครื่องมือลงทุนก่อนใครทุกวันอาทิตย์ที่สามของเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกรกฎาคมนะครับประเดิมด้วยหัวข้อวางแผนดีได้ภาษีคืนด้วยโปรแกรม Tax Planning เรียนรู้พื้นฐานแล้วก็เทคนิคการวางแผนประหยัดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็ทดลองปรับแผนง่ายๆด้วยตัวเองนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบนาฬิกานะครับเริ่มรับชมสดพร้อมกันผ่านทาง Facebook Live Set Thailand นะครับพิเศษลงทะเบียนล่วงหน้ารับชมสดแล้วก็เช็คอินในวันงานรับฟรีนะครับ Key Takeaway สรุปข้อมูลสำคัญจากงานสัมมนานะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสท์นาว ดอท คอม นั่นเองครับ
ส่วนหุ้นญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ไปต่อ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทะลุ สามหมื่น จุดได้ก็เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีเลยนะคะ เนื่องจากตัวเลข จี ดี พี เขาออกมาดีมาก บวกสองกัน บวกติดกัน สอง ไตรมาสติดนะคะ วันนี้ก็เลยได้ไปต่ออีก สี่ร้อยแปดสิบ จุดค่ะ หุ้นไทยวันนี้ก็มีโอกาสไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับนาทีลงทุน เก้าโมงครึ่งค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับนาทีลงทุน เก้าโมงครึ่งค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว